ลุงครับ อยากจะรู้ว่านี่คืออะไรครับ
นี่คือเตาเผาถ่าน แบบโบราณประยุกต์นิดหน่อยครับ
ครับ
ครับ ก็ จุดประสงค์จะเผาแบบนี้ เพื่อให้ได้น้ำส้มควันไม้ เพื่อนำมาประโยชน์ กับการ ไล่แมลงหรือว่าหมักปุ๋ย
ครับผม
หมัก โปรตีน จากเนื้อสัตว์หรืออะไร พวกไข่พวกนมครับ
เขาเรียกว่าเตา
เตาหลุมผีนะครับครับ
หลุมผี
แต่ประยุกต์เพื่อให้มีร่องข้างใน ให้อากาศมันดูดเข้าไปได้โดยมีปล่องตรงนี้ครับ
ครับ
มีปล่อง เป็นเหล็กเนี่ยครับ พอเราจุดติดดีก็จะปิด
ครับ
ตัวนี้ทั้งหมดครับ จะปิดทั้งหมด
โดยใช้อะไรปิดครับ
เอาสังกะสีปิดนิดหน่อย
คลุม ครับแล้วดินกลบ
นะ แล้วก็เอาดินกบเพื่อ
ครับผม
กันไม่ให้ มันรั่วไหล
สูญเสียความร้อน
ให้ความร้อนมันเพราะความร้อนอย่างที่เตาตะยักเขาก็มันจะมาอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ เราก็เอาสังกะสีหนาๆหน่อยหลายๆแผ่นหน่อย
ครับ
ก็เอาดินโถม เพราะว่าถ้าเราเผาอย่างอื่นนะผมดูแบบอย่างมาว่า ถ้าเผา โดยเตาทั่วไปเนี่ยได้น้ำส้มควันไม้นิดเดียว
ครับ
แต่เผา แบบ3ปล่องเนี่ย น้ำส้มควันไม้ไม้ขนาดนี้จะได้ประมาณ250ลิตร
โอ้ครับ
200 กว่าลิตรครับ
ถือว่าเยอะ
เยอะมากครับ จุดเป้าหมายเราไม่ได้อยู่ที่ถ่านอย่างเดียว
ครับ
ถ่านก็แก่งดีมากครับ ดังกิ้งเลย แม้แต่เปลือก สะเดา
เตานี้มันเผาได้ไม้ทุกชนิด
ทุกชนิดครับ
ทุกชนิด
ครับ
ทดลองแล้วอันนี้คือต้นแบบเลย
ครับก็ประยุกต์ขึ้นมานิดนึง
ประยุกต์ขึ้นมา
ก็ไปดูหลายๆท่าน ว่า ไปดูทั้งเตาตายักษ์ด้วยนะ
ครับ
ว่าจะเอาวัสดุอย่างไรถ้าผมมาขนดินถมอย่างนี้ผมขนไม่ไหว
ครับ
เพราะแก่ นะเลยก็ เอามีกำแพงหน่อยให้มันง่าย
ครับ ครับ
เพื่อกันความร้อนออกมาครับ
กำแพงนี้ใช้ดิน
ใช้ดิน
ก่อขึ้นมา
กับ ใช้ดิน
เหมือน
ลูกรัง
โอ้ครับ
เอามาร่อนนิดหน่อยเพราะไม่ต้องซื้อวัสดุเอาปูน1:8และ1:10
ครับ
ใส่ลงไป แล้วก็ทำมาเป็นกำแพงได้ เขาน่าจะ ทนทานดีนะ
ครับผม
ถ้าเป็น เป็นอิฐเลยมันจะแข็งเกินไป
ครับ
นะ อันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆประหยัดแบบ ชาวบ้านนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้คงได้เลิกจุดเพราะ
ครับ
ตายักษ์มาเบิกเลิกให้
ครับ อันนี้อาจารย์ใหญ่มาเองเลย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ใหญ่มาดูเตา
ครับ
อาจารย์ยักษ์มาดูเตา พอดีมาเยี่ยมลุงบังเอิญนะครับ
ครับ
ก็เลยไปเห็นเตาที่ลุงบังเอิญทำ
ก็
คือ แนวเป็นแนวเตาโบราณที่ คนเฒ่าคนแก่เคยทำมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่เป็นหลุมเล็กๆ
ก็อันนี้ใส่ฟืนไปน่าจะ2 ตันเนาะ
โอ้
ครับ
บรรจุได้เยอะมากครับ
คือถ้าเราทำแบบโบราณเลยเราไม่สามารถเอาฟืนใหญ่เนี่ยใส่ได้
เป็น
ข้างบนนะครับ มันต้องเรียงตั้งด้วยใช่ไหมอันนี้เราเอาท่อนใหญ่ๆมามันก็ไหม้เหมือนกันหมด
คือ ครับ
แต่ผมไม่ถูกใจยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวคงจะทำอีกหลายเตาเพิ่มขึ้นโดยใช้หน้าผาเป็นตัวทำเลยเอารถแมคโครมาขุด
โอ้
500 บาทลงทุนแค่นั้นครับ
ครับ
อันนี้ก็
ใช้ผนังโดยใช้หน้าผาเตาเลย
ครับ
ไอ้หน้า <coughs> ผาเขา
ฝังไปในนั้นเลยครับทำเป็นลูกสี่เหลี่ยมโดยกำแพงไม่ต้องมี
โอ้ครับ ครับ
ครับ เราก็จะเอานี้เป็นต้นแบบ
ครับผม
แต่อันนี้ยังต้องไปปรับปรุงอีก
ครับ
ครับ อันนั้นความร้อนไม่หนีไปไหนเลย
ครับผม
อันนี้ก็เป็น อันนี้ความร้อนต้องมาผ่านตรงนี้ก่อนครับ
ครับ โอ้นี่วัตถุดิบที่เตรียม <laughs> เตรียมไว้กบ
เตรียมไว้เตรียมดินไว้
เตรียมไว้กบ
กบครับว่า วันนี้คงไม่พร้อมว่าเรา
ครับผม
เท่าไหร่อะไรเงี้ยว่าหรือพร้อมก็ทำเลยแต่กลางคืนเราจะ มันจะยากออกมาดูใช่ไหม
ครับ
ต้องมาหลี อากาศตรงนี้ครับครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับลุง
นี่ครับ ก็ขอบคุณ ตายักษ์มากครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ